สวัสดีค่ะพบกับนุ้ยพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์อีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาดูตัว Everest ค่ะ ตัวสปอร์ตสีน้ำเงินค่ะ จะว้าวขนาดไหนติดตามชมกันเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ กระจังหน้าของเราเป็นแบบ สีดำค่ะ สีดำเงาเลยค่ะหล่อๆแบบนี้เลยค่ะ มีตัว Everest ค่ะ ด้านบนค่ะ ชั่นค่ะแดบค่ะ 60,000 บาทค่ะ เป็น Stop and Go ค่ะ ขับขี่ขั้นสูงจาก Ford ค่ะ ช่วงล่างด้านล่างของเราค่ะ มาพร้อมกับแม็กค่ะ เป็นลายสปอร์ตค่ะลมดำค่ะ หล่อมากๆเลยค่ะซีรีส์ยาง 255 55 R20 ค่ะ เรามาดูภายในตัวรถกันบ้างค่ะ ภายในตัวรถจะว้าวขนาดไหนค่ะ ด้านในตัวรถของเราค่ะ มีฟังก์ชันต่างๆค่ะ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดค่ะ เป็นไฟออโต้แล้วค่ะ เปิดปิดอัตโนมัติค่ะ พวงมาลัยปรับได้4ทิศทาง ขึ้นลงเข้าออกค่ะ ส่วนเบาะของเราเป็นเบาะหนังค่ะ แบบสไตล์สปอร์ตค่ะ ด้านในเลยค่ะ สนใจข้อเสนอสุดพิเศษกับนุ้ยพระนคร ติดต่อเบอร์โทรนุ้ย 0659353398 inbox และติดตามเพจนุ้ยพระนครด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ